สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาด คลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ คำว่าคู่ครองนั้นมีความหมายว่าเป็นคู่รักหรือคู่บุญที่เหมาะสมกันในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องนิสัยใจคอ การพูดจา หรือการทำกิจกรรมต่างๆ ร่วมกันได้อย่างลงตัวไม่มีปัญหาใดๆ เชื่อเลยว่ากว่าจะหากันจนเจอ ไม่ใช่เรื่องที่ง่ายดายอย่างแน่นอนครับ ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู เก้า ลักษณะผู้หญิงมีบุญ นำมาให้คุณหนุ่มๆได้ดูกัน ลองมาดูกันซิว่าแฟนของคุณมีกันอยู่กี่ข้อ หากเกินครึ่ง ก็ถือได้ว่าน่าจะเป็นคู่บุญกันอย่างแน่นอน ตามไปดูกันครับ ข้อที่หนึ่ง ไม่กลัว เธอมีความเข้มแข็งกล้าหาญทำให้ไม่หวั่นไหวต่ออุปสรรคและปัญหาที่เกิดขึ้น เพราะมีความมั่นใจในความเป็นผู้บริสุทธิ์ เมื่อจะคิดจะทำอะไรลงไป ล้วนมีพลังบุญมารองรับทั้งหมดทั้งสิ้นครับ ข้อที่สอง ไม่บ่น เธอมีปัญญาทำให้ยอมรับต่อความเป็นจริงของชีวิต ทำให้รู้เห็นและเข้าใจถึงระดับวาสนาของตนและคนอื่น ความเป็นไปของชีวิตขึ้นตรงต่ออำนาจบุญกรรมที่ทำไว้ บ่นไปก็แค่นั้นเอง ที่ได้มาที่มีอยู่ที่เสียไปที่ไม่ได้ดั่งใจ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันคือผลแห่งกรรมทั้งสิ้นครับ ข้อที่สาม ไม่คิดมาก เธอมีความสะอาด ความสว่าง ความสงบ ทำให้เกิดพลังแห่งความสงบ แห่งจิต แห่งใจ ไม่ฟุ้งซ่าน รำคาญใจ ไม่คิดเป็นทุกข์ ความคิดทุกความคิด ล้วนนำมาซึ่งความเบิกบานกายใจ ไม่คิดเบิกความทุกข์มาใช้ก่อนนั่นเองครับ ข้อที่สี่ ไม่ทำชั่ว เธอมีตัวควบคุม บริหารจัดการ ทำให้เกิดความกลัว ความละอายต่อบาป ต่อกรรม ความผิดน้อยใหญ่ ทั้งในที่ลับและที่แจ้ง เห็นถึงความเสียหาย ผลกระทบต่อครอบครัว ต่อโลก ต่อสังคม อย่างมากมายมหาศาลครับ ข้อที่ห้า รอได้ คอยได้ เธอจะมีความใจเย็น มีความยืดหยุ่น ไม่ใจร้อนใจเร็ว เห็นถึงจังหวะและโอกาสของชีวิตครับ ข้อที่หก อดได้ทนได้ เธอมีพลังเข้มแข็งทำให้มีความอดทนที่เป็นหนึ่งเป็นเลิศ มีความคิดที่ไม่หวั่นไหว เห็นความสำเร็จทุกชนิดมาจากความอดทนอดกลั้นอย่างมีความสุขนั่นเองครับ ข้อที่เจ็ด สงบได้เย็นได้ เธอเป็นคนที่สงบได้เย็นได้ ไม่เป็นคนที่ร้อนรน กระวนกระวาย กระสับกระส่าย สับสน ในสิ่งที่ไม่เป็นสาระ ในสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น แม้จะตกอยู่ในเหตุการณ์ที่เลวร้าย ก็ทำใจได้ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ ข้อที่แปด รู้ได้ ตื่นได้ และเบิกบานได้ เธอมีความรู้ตื่น เบิกบาน เป็นผู้รู้ต่อความเป็นจริงของชีวิต ไม่ปล่อยชีวิตให้ตกไปในกระแสของความโลภ ความโกรธ ความหลง จิตใจอิสระ เต็มที่ ทุกวัน ทุกเวลา ทุกนาทีครับ ข้อที่เก้า ปล่อยได้ วางได้ เธอเป็นคนที่รู้จักการละ การวาง ไม่เป็นคนที่แบกทุกอย่างที่ขวางหน้า ยึดทุกอย่างที่เกิดขึ้นนั่นเองครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ กับ เก้า ลักษณะผู้หญิงมีบุญจากทุกข้อที่ได้กล่าวมา หากคุณหนุ่มๆท่านใดได้เจอกับคุณผู้หญิงที่มีครบทุกข้อนี้แล้วนั้น รับรองได้เลยครับว่าคุณจะเป็นผู้ชายที่โชคดีที่สุดในโลก คนหนึ่งเลยล่ะครับ แต่ขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่ายากที่จะเจอครับ และขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก ดับเบิลยู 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 ดอท แก๊งบิวตี้ ดอท คอม ด้วยครับ หากว่าคุณถูกใจ อย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆ ต่อไป และพบกันใหม่ สวัสดีครับ